สวัสดีวันปีใหม่ขอ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดี
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องชาวโคราช พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมวัชรพล โตมรศักดิ์ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันนี้ผมขออนุญาต ได้กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่าน จากที่ผมเองได้รับความเมตตาจากพี่น้องเขตสองจังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มาทำหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎร ในปี หกหก นี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาก็จะครบ สี่ ปีเต็มครบวาระการเป็นผู้แทนราษฎร งั้นในปีนี้ครับ ผมจึงอยากจะขออนุญาตได้กราบขอบคุณพี่น้องชาวโคราชโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเขตสองจังหวัดนครราชสีมาทุกท่าน จากการที่ได้มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของท่าน ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา สอง ปีกว่าๆที่คนไทยทั้งประเทศและพี่น้องทั้งโลกได้เกิดสถานการณ์ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ในการแพร่ระบาดได้ส่งผลกระทบในเรื่องเศรษฐกิจ ปากท้อง รวมไปถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ในขณะเดียวกันตัวกับผมเอง ร่วมกับศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ได้ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะออกไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยในเรื่องของโควิด สิบเก้า โดยการตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาทำหน้ากากอาหารกล่องรวมไปถึงเจลแอลกอฮอล์และฟู้ดทรัคออกไปแจกจ่ายกับพี่น้องตามกรอบที่ทางกกต.ได้กำหนดโดยใช้เงินเดือนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถึงจะไม่ทั่วถึงแต่ก็อยากจะส่งต่อกำลังใจและแรงใจให้กับทุกท่านได้ทราบว่าเราคนไทยไม่ทิ้งกัน นอกเหนือจากนั้นครับในการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรผมยังได้รับมอบหมายจากท่านหัวหน้าพรรคและเพื่อนสมาชิกได้เข้าไปเป็นตัวแทนของการเป็นกรรมาธิการสามัญของสภาผู้แทนราษฎรถึงสองคณะในกรรมาธิการสามัญการกีฬาและกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบของสภาผู้แทนราษฎรกับบทบาทในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องนอกเหนือจากนั้นตัวเองก็ยังได้เข้าไปทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการวิสามัญในหลายคณะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลุ่มน้ำทั้งระบบและก็ยังมีอีกหลายคณะที่ได้ทำหน้าที่รวมไปถึงการที่ทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรตัวกับผมเองในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นวิปรัฐบาลและเป็นวิปของพรรคร่วมก็ได้รับโอกาสในการนำเรื่องราวร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนมานำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรโดยการหารือซึ่งถือว่ามากที่สุดคนหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรก็ว่าได้และนอกจากนั้นครับทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรถึงสองปีติดต่อกันรวมไปถึงการเป็นอนุกรรมาธิการงบประมาณอีกสองปีรวมเบ็ดเสร็จทั้งสี่ปีที่ได้รับมอบหมายได้ไปทำหน้าที่สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็คือโอกาสที่ผมได้ไปสะท้อนปัญหา ในพื้นที่ที่ผมทำหน้าที่เป็นผู้แทนอยู่และสองครับก็คือการไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวโคราชยกตัวอย่างเช่นครับในจังหวัดนครราชสีมาเรามีปัญหามากในเรื่องของการจราจรเพราะโคราชเป็นประตูสู่อีสานเรามีถนนผ่าเมืองเขาเรียกว่าถนนมิตรภาพสายสองตรงบริเวณแยกเทอร์มินอลกับแยกปีกษัตริย์ตรงนี้ปริมาณรถวันหนึ่งร่วมเป็นแสนคันและทำให้เกิดการจราจรติดขัดเพราะมีห้างสรรพสินค้าถึงสองและสามแห่งจึงได้ดำเนินการในการที่จะผลักดันแม้กระทั่งในเรื่องของการพูดคุยในสภาและการเข้าไปติดตามในห้องงบประมาณหรือในส่วนที่เราได้ทำหน้าที่จนกระทั่งวันนี้ครับอุโมงค์แยกปีกษัตริย์และเทอร์มินอลโดยทางรัฐบาลและกรมทางหลวงได้อนุมัติในการก่อสร้างนอกจากนั้นครับในเรื่องของปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนต่อโครงการเมกะโปรเจกต์ยกตัวอย่างเช่นถนนมอเตอร์เวย์ได้มีการเร่งรัดในสภาในการหารือเพื่อที่จะให้ทางครม.หรือทางรัฐบาลและทางกระทรวงคมนาคมได้เร่งรัดในโครงการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์ซึ่งลงทุนไปเกือบ เก้าหมื่น กว่าล้านบาทเร่งรัดให้เสร็จและสองก็คือการเปิดใช้ช่องจราจรบนสัญญาที่แล้วเสร็จยกตัวอย่างเช่นจากปากช่องไปสู่จังหวัดนครราชสีมาโดยเปิดใช้อย่างถาวรและไม่คิดเงินกับพี่น้องประชาชนนอกเหนือจากนั้นครับยังมีประเด็นที่พี่น้องชาวโคราชเราหวาดวิตกก็คือโครงการก่อสร้างเมกะโปรเจกต์อีกอย่างหนึ่งก็คือการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางคู่ในสัญญา สามขีดห้า ก็คือจากตำบลโคกรวดมาสู่เทศบาลนครนครราชสีมาระยะทางประมาณสิบสองกิโลเมตรเศษมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็คือนอกเขตติดต่อเทศบาลไปถึงตำบลโคกรวดโครงการการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ออกแบบเป็นการยกระดับแบบคันดินซึ่งผมเองและพี่น้องชาวโคราชพี่น้องเขตสองตำบลเราได้มีมติร่วมกันว่าเราไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโดยยกระดับแบบคันดินเพราะจะเกิดผลกระทบทำให้พี่น้องชาวตำบลโคกรวดและบ้านใหม่เดือดร้อนปัญหาที่จะตามมาอีกมากมายรวมไปถึงครับจะทำให้โคราชกลายเป็นเมืองอกแตกซึ่งตรงนี้เราก็ได้ต่อสู้และสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการว่าพี่น้องชาวโคราชต้องการสิ่งใดนอกเหนือจากนั้นครับก็คือการดำเนินการในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมจังหวัดนครราชสีมาอย่างยั่งยืนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับหลายสิบปีปัญหาเรื่องน้ำท่วมยังเป็นประเด็นปัญหาหลักของชาวโคราชผมเองได้มีการอภิปรายในสภาและท้ายที่สุดครับทางกรมชลประทานโดยท่านอธิบดีและผอ.ชลประทานที่แปดได้มีการออกไปสำรวจที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องการระบายน้ำเพื่อไม่ให้เข้าสู่ตัวเมืองก็คือการก่อสร้างคลองโคกแฝกโดยออกแบบเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรได้ใช้ร่วมกันและสองให้เขื่อนโคกแฝกหรือคลองโคกแฝกตัวนี้ได้ก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวโคราชเราก็ยังมีการแก้ไขในเรื่องของปัญหาความทุกข์ร้อนของพี่น้องในหมู่บ้านในตำบลในการสะท้อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคติดต่อลัมปีสกินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของค่าไฟแพงทำอย่างไรที่จะสะท้อนให้รัฐบาลได้เห็นถึง ความเดือดร้อนทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชน หลักการของผมก็คือไม่เอาการเมืองมายุ่งเกี่ยวเอาปัญหาพี่น้องมาแก้ไขนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมได้ทำตลอดระยะเวลาสามปีกว่าที่ผ่านมาสุดท้ายครับผมเองต้องกราบขออภัยถ้าตัวเองไม่สามารถจะทำทุกอย่างได้อย่างเต็มที่แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสามปีกว่าผมสำนึกในพระคุณของพี่น้องชาวโคราชเสมอที่มอบหมายให้ผมเป็นสสหนึ่งเดียวของชาติพัฒนาที่ทำหน้าที่มาโดยตลอด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะให้ความกรุณาเมตตาและสนับสนุนต่อไปในโอกาสที่ปีใหม่นี้มาถึงกับผมในนามตัวแทนของพรรคชาติพัฒนากล้าในตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องชาวโคราชและคนไทยทั้งประเทศครับผมกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพดวงทิพย์วิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านท้าวสุรนารีบารมีหลวงพ่อคูณพระชัยเมืองนครราชสีมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านและครอบครัวให้ความเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องทุกท่านทุกครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงขอให้กิจการงานการต่างๆรวมไปถึงหน้าที่การงานมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนมีแต่ความโชคดีและโชคดีตลอดไปขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแรมรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ